แต่ด้านหน้าเลย ตรงนี้ก็ได้ไหม
มาอยากได้แบบที่มันมีกระจกอ่ะ
เอออยู่ๆก็ได้ขึ้นรถไฟ
<laughs> นี่แหละนี่แหละ
เออนั่ง
ครั้งแรก ดีนะที่ที่ยามที่นี่ใจดีอ่ะ
นะ
ดีนะเขาใจดี
แล้วบอกขอบคุณเขาด้วยนะบอกขอบคุณครับนะ
ค่ะ
นี่นั่งรถไฟหัวลำโพงไปไหนครับ
บางซื่อ หรือกรุงเทพอภิวัฒน์
บางซื่อ